เมื่อวานนี้นำเสนอครับปฏิบัติการที่ไปอายัดหมูแช่แข็ง สองแสน กว่ากิโล แล้วก็มีเนื้อหมูสดเนี่ยเป็นจำนวนมากแช่อยู่ในห้องเย็น เมื่อวานที่นำเสนอไปเนี่ยมันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องสองส่วนก็คือบริษัทห้องเย็นที่ชื่อบริษัทปิติซีฟู้ด กับบริษัทที่เอาหมูมาฝากไว้ที่ห้องเย็นก็คือเบทาโกร ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งพาณิชย์จังหวัดแถลงแล้วนะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่ได้เป็นการกักตุนสินค้าอะไรแต่อย่างใด ทางเบทาโกรซึ่งเป็นเจ้าของหมูเอาหลักฐานมาชี้แจงการครอบครองเป็นที่เรียบร้อยไม่เข้าข่ายการกักตุนสินค้า แต่ ส่วนที่ผิดน่าจะเป็นบริษัทห้องเย็นอ้าวเมื่อวานเราเพิ่งบอกว่าห้องเย็นเขามั่นใจว่าเขาถูกนะแต่ตอนนี้ส่วนที่ผิดน่าจะเป็นห้องเย็นเพราะจริงๆเนี่ยกำหนดคือห้องเย็นเนี่ยจะต้องแจ้งทุกวันจันทร์ว่ามันมีปริมาณสินค้าอะไรยังไง
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีการแจ้งทางบริษัทห้องเย็นเขาเขาเข้าใจคือเขายังไม่เข้าใจระบบตรงนี้ว่าต้องแจ้งทุกวันจันทร์ดังนั้นเดี๋ยวจะไปแจ้งความบริษัทห้องเย็น
เขาจะมีข้อมูลนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึง เดือนมกราปี หกห้า เนี่ยค่ะ มันจะมีปริมาณรับเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปนะคะ เป็นปกตินะคะ เป็นระยะระยะเป็นช่วงๆ ซึ่งถ้าหากว่ามีการรับเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไป ซึ่งมีเอกสารหลักฐานถูกต้องของทั้งสองบริษัทแบบนี้นะคะ ก็ไม่ถือว่าจะไปเข้าข่ายกักตุนแต่อย่างใดค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวจะไปถอนการอายัดสรุปเนื้อหมู สองแสน กว่ากิโลนี้ถูกต้อง นอกจากนี้เนี่ยวันนี้รองผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เปิดปฏิบัติการกวาดล้าง ยี่สิบห้า ห้องเย็นอันนี้จะเป็นจังหวัดสมุทรสาครกับจังหวัดนครปฐมกลัวว่าจะมีการกักตุนหมูเกิน ห้า ตันเพื่อป้องกันเรื่องของการไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ ผู้ว่าของสมุทรสาครเนี่ยคุณณรงค์รักร้อยบอกว่าของสมุทรสาครเนี่ยมีห้องเย็น สิบเอ็ด แห่งที่ใช้แช่หมูแต่มีเพียง สี่ บริษัทที่แจ้งครอบครองหมูเกิน ห้าพัน กิโลกรัมส่วนที่เหลือเนี่ยก็อ้างว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการแจ้งอยู่ คืออย่างนี้ฮะการตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยคือถ้าเราไปดูตามระเบียบของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่า ผู้ครอบครองหมูมีชีวิตตั้งแต่ห้าร้อยตัวขึ้นไป ผู้ที่ครอบครองหมูชำแหละผ่าซีกเนื้อหมูชำแหละถ้ามีปริมาณตั้งแต่ ห้าพัน กิโลกรัมขึ้นไป ต้องแจ้งฮะถ้าไม่แจ้งโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ดังนั้นตอนนี้เนี่ยในส่วนนี้ก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรเบื้องต้นเนี่ย ยังไม่พบนะฮะว่ามีส่วนไหนที่ผิดกฎหมาย ก็เป็นการปฏิบัติการกวาดล้าง ยี่สิบห้า ห้องเย็น
ค่ะ